เอ้ยจบแล้วเว้ย สบายใจจริงๆ
อ้าวเฮ้ยตา
อ้าวฮัลโหล
มาทำอะไรเนี่ย
เนี่ยมารับชุดเนี่ย
เหรอ
เออ
อ๋อเพิ่ง
เพิ่งเพิ่งจบเลยเนี่ย
อ๋อ
แม่งร้อนก็ร้อน เฮ้ยไงว่ามึงทำงานอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้
นี่อยู่บริษัทไก่เจ๊ง
อะไรนะ
ไก่เจ๊งอะ
อ๋อ
อะไร
โอ้โหบริษัทมึงนี่ไม่น่าทำงานเนาะ เออเฮ้ยกูยังไม่รู้จะทำงานไหนเลยว่ะ
อ๋อเออลองไปหาสมัครดูแล้วกันเผื่อจะได้งานดี
โอเคโอเคเอ้ยเดี๋ยวไปก่อนเออเจอกัน โอ้ย โอ้ย มันสูงยังวะ โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาทำอะไรคะ
มาสมัครงานครับผม
อ๋องั้นเชิญนั่งก่อนนะคะ
ครับครับ
มาสมัครงานใช่ไหมคะ
ครับผม
เดี๋ยวกรอกเอกสารตามนี้เลยนะคะ
ได้ครับได้ครับ
เพิ่งจบมาใหม่อะค่ะ
ใช่ครับผมเพิ่งจบมาเลยครับไฟแรงมากตอนนี้ แรงทุกอย่าง
สมัครที่ไหนมาบ้างไหมคะเนี่ย
ยังเลยครับความที่นี่ที่ที่แรกใช่ครับ
ที่นี่ที่แรกเลย
มีตำแหน่งอะไรว่างมาครับเนี่ย
อยาก จะตำแหน่งอะไรคะอยากสมัครตำแหน่งอะไรเอ่ย
คือตำแหน่งอะไรก็ได้ที่อยู่ในใจคุณนะครับ
อ๋อ ค่ะ ได้ทุกตำแหน่งเลยค่ะตอนนี้ว่างว่างหลายตำแหน่งเลยงั้นเดี๋ยวอันนี้กรอกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปนะคะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ อืม อืมอืมอืม อะไรนะ หรอ หรอครับ ครับ โอ้ย
Step by step, ooh baby, gonna get to you, girl. Step by step.
อ้าวคุณตาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าผมมาติดต่อเรื่องการรายงานตัวทำงาน
อ๋อที่ตาโทรไปวันนั้นใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวตามตามมาห้องนี้นะคะ
เฮ้ยแกได้ข่าวมีเด็กใหม่มาไม่ใช่หรอเนี่ย
หรอ
ได้ข่าวว่าน่ารักด้วยอ่ะ
ฉันจองกัน
ไม่อ่ะฉันจองก่อนเว้ย
ฉันจองฉันเห็นก่อน
นี่ เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าใครจะหลอก
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดี
ะ
อันนี้เดี๋ยวจะมีพนักงานใหม่มาเซ็นสัญญานะคะเดี๋ยวมาเซ็นสัญญานะคะเชิญนั่งตรงนั้นเลยค่ะ
ครับผมผมครับ ได้ครับขอบคุณครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะคุณตะการคะนี่นะคะคือเอกสารเป็นประกันนะคะในความปลอดภัยนะคะลองอ่านดูนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้าสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้นะคะ
ขอบคุณครับ โอเคครับ
ค่ะ ต่อไปก็เป็นสัญญาเอ้ย ลงชื่อนะคะตรงนี้ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือลงชื่อแล้วก็เรียบร้อยเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ แล้วงี้ผมเริ่มทำงาน ได้เลยไหมครับเนี่ย
เริ่มได้วันจันทร์หน้าเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
ค่ะ
ผู้ชายไม่ได้เลยนะ
แน่นอนสิแหม ไป
หาผู้ชายใช่ไหม
เออไป
ยัง
ประธานแล้วพนักงานใหม่ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ใช่ไหม
อย่าคุยกัน
ขออนุญาตนะคะวันนี้ก็จะมีพนักงานใหม่มาแนะนำนะคะ
สวัสดีครับผมตะการครับผมจากรัฐมีครับเพิ่งมาทำงานวันแรกครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ ใช่นะครับผมเดี๋ยว
พนักงานใหม่มาทำแล้วนะ
อย่าคุยกัน
ครับสวัสดีครับ
อย่าคุยกัน
ประธานทำไงนะเจ๋งอ่ะ
ขอโทษ
ก็ครับเรื่องจริงนะ
ผมเพิ่งทำงานวันแรกยังไงก็ช่วย
หล่อด้วย
แนะนำผม
หล่อด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเอ้า มาได้ไงโอ้โหเด็กสมัครใจเพื่อน ฮัลโหลแอมไฟ
เออ
เฮ้ย
โอเค
ข้าได้ข่าวว่าเองทำงานอยู่ไกลเจ๋งใช่เหรอวะ
ได้แล้ว
เอ้านี่ตกลงเข้ามาสมัครไกลเจ๋งเหรอ
ยังไม่เจ๊ง
นี่ใจเจงนะคะ
ไกลเจงไกลเจงเดี๋ยวเพื่อน
โอเคครับโอเคครับโอเคโอเคมันดีใจมากดีใจมาก
ฉันตกใจหมดเลยแก
อ่าก็ยินดีต้องรับพนักงานใหม่นะครับ
ขอบคุณครับ
อ่าวาเล่วาเล่ อ่าครับเงียบกันทำไมครับ ปรึกษาหารือกันสิครับจะเนี่ยจะไปเลี้ยงต้อนรับพนักงานใหม่ที่ไหนกัน
เออเราว่าไปหาที่ไหม เฮ้ย มันไม่ดี
เบื่อแล้ว
อ่า
แต่น่าจะไปทะเลดีกว่า
ถุงแม่บ้านขอกาแฟหน่อยน้ำตาลสองเมกสาม เกียร์เกียร์ได้
ครับผม
อ่าเพราะตั้งใจกล้าเลย
ได้ครับผม
ไอ้แม่บ้านกาแฟมา
ขออนุญาตค่ะ
อ้าวนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมเพิ่งทำงานมาแรกครับผม
เออมีสัมมาคารวะ
พนักงานใหม่มารยาทดีมาก
ขอบคุณ
ว่าไงเราอะไรเราเพื่อนละจบมาจากที่เดียวกันอ๋อ เรียนสถาบัน
อ่าครับตกลงเอาตามนี้เลยนะครับ
อ่า อ้าวโอเคมีอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
โอเคครับ
กลับบ้าน
ประชุมกลับบ้านกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นายเนี่ยช่วยทำงานให้กันเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าเราไม่ได้หรอกเราเพิ่งมา
นี่ไม่แน่
มาได้กี่เดือนเอง
เฮ้ยแต่เราว่าคิวน่าจะได้อยู่แล้ว
ผมว่าได้คิวอะครับคิวน่าได้
เออใช่
ใช่ แล้วก็มาทำงานต่อครับ
มานานนี่ไง
ใช่
สวัสดีครับ
ครับ
รถติดเหรอครับอาจารย์มาช้าเกิน เลิกทะเลาะกับเมียที่บ้านอยู่
ไม่มีเมีย
อ๋อไม่มีเมียเมียทิ้ง
ไม่น่าเชื่อเนาะ
อ่าเราจะมาสรุปผลกำไรปลายปีกัน ปีนี้บริษัท ทำกำไรเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เยอะกว่าปีที่แล้วเนาะปีแล้วขาดทุนตั้งยี่สิบ
ไม่แน่
เราก็จะมอบรางวัลให้พนักงานดีเด่น
คุณคิวดีใจด้วยเพื่อน
อย่าง
ไม่ได้แน่เลยว่ะไม่ได้แน่เลยว่ะ
ดีใจด้วย ดีใจด้วยเพื่อน
แน่ๆเลยอ่ะ
ดีใจด้วยจริงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พนักงานดีเด่นก็ นะ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวแล้ว
ดูโพยแป๊บ
ถ้าได้เยอะเลยแบ่งกูด้วยนะนะเพื่อนเออดีใจด้วยจริงดีใจด้วยจริง ดีใจด้วยเพื่อน
โอ้
พวกเธอไม่ได้หรอกคิวเชื่อ
ดูแล้ว ปีนี้สูสีกันมาก
ครับผม
แต่คงที่ได้คือคุณตากังเลย
เฮ้ย โอ้ตายแล้วเอาแล้ว แล้วอะไรอะไรแล้ว
ไปดีนะ
สองสาม
เอาแบบไม่ดีก็
เห็นตอนเข้ามาเขาบอกมีลูกมีเมียตอนนี้เป็นยังไงล่ะคุณตากัง
เพื่อนเฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เป็นไงตอนนี้
แล้วคุณตากังมีทำงานนี่มีชอบชอบสาวๆในแผนกตรงไหนบ้างไหมอ่ะ
มีนะครับผม
โอ้ โหสกี้แล้วชอบแล้วชอบใครคุณตากังชอบใคร
โอ้คือเราบอกตรงไม่ได้หรอกครับคือมันบอกยากครับผม
โอ้ โอ้มันเซ็กซิทีฟ
ใช่ครับคือฝั่งนั้นเขาก็มีผัวอยู่แล้วครับ
โอ้โห
ผมทำไงครับ
นี่แต่ออฟฟิศเรานี่ก็มีผัวกันเกือบหมดเนาะ
แต่คือตั้งแต่ภรรยาผมเสียไปนี่คือผมเหงามากเลยจริง
อ๋อ
ไม่รู้จะทำยังไง
ขอให้เจอคนที่ใช่นะคะ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือจะเป็นคนนี้วะดีใจวะ
เขามีลูกมีเมียแล้วเราก็ไม่อยากมีลูกหรอก
เมียเขาตายแล้วคุณฝง
เออเขาโสดนะเธอตอนเนี้ย
โสดชอบไม่ใช่หรอ
คุณตากังชอบของแปลกไหมล่ะ
แปลกตรงไหนอ่ะ
เอาไปถึงด้านมืดเลยนะเพื่อน
งั้น วันนี้ได้ได้เวลาแล้ว
เอาไปไอ้วัดเลย
นี่ไงคิว
โอเค ครับงั้นก็วันนี้ผมก็จะมาบอกแค่นี้ละครับนะ
ค่ะ
ปิดศาล
ประชุม
อ่าเลิกประชุมครับโอเคครับครับผม
ครับครับครับ
ไปเถอะไปไหนกันดีวันเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ของขวัญเราพาไปเลี้ยงเหล้าแก้เศร้าเมียตาย
โอ๊ยอะไรเนี่ยคนเขาเรียกกันไงคะ
อ้าว
เดี๋ยวครับ
มีอะไรปะคะ
คือ ผมชอบคุณมานานแล้วครับ แต่ผมไม่กล้าบอกครับผม
เหรอคะ <laughs> จริงเหรอคะ
คือ
ไม่คิดเลย
คือ
ไม่คิดเลยจริงๆอ่ะ
คือ คือเรามาเป็นแฟนกันได้ไหมครับ
ฉันว่าคบกันก่อนดีไหมคะแล้วค่อยมาเป็นแฟนกัน
ได้ครับผม
<laughs>